สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ทุกท่านที่กำลังรับชมช่อง YouTube ต้นรักไทยอุดรนะครับ ตอนนี้มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องนะครับ หน้า station นะครับ เมืองแอนต์เวิร์ปประเทศเบลเยียมนะครับผม กับบรรยากาศช่วงนี้นะครับ รัฐบาลประกาศนะครับผม ยกเลิกการใส่แมสครับพี่น้องนะครับผมมาเบิ่งบรรยากาศครับตอนนี้ หลังจากโควิดนะครับ ตอนนี้เราก็ใช้ชีวิตปกติครับพี่น้องครับ ไม่มีล็อกดงล็อกดาวน์นะครับ แมสก็ไม่ได้ใส่แล้วครับพี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศครับผมอากาศกำลังดีครับพี่น้องครับ